ค่ะสวัสดีค่ะ พี่น้องชาวไทย FC น่ารักของคุณแม่ค่ะ ค่ะ คุณแม่ก็จะไลฟ์สร้อยเหมือนเดิมนะคะ เนี่ยค่ะ ลายที่คุณแม่ใส่เป็นลายเม็ดแตงค่ะ ระยิบระยับอยู่ตลอดนะคะ ค่ะนี่ค่ะ เป็นทอง 18K นะคะ คุณแม่ไลฟ์ 18K เหมือนเดิมค่ะ ค่ะนี่ค่ะ 18K ค่ะ เป็นลายเม็ดแตงค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่เขียวไม่แพ้ไม่คันนะคะ ถ้าช่วงนี้อากาศมันร้อนค่ะ มันอบมันอ้าวมาก เราก็ถอดบ้างค่ะ แต่คุณแม่ไม่เคยถอดค่ะ ค่ะ บางคนก็ แต่ไม่ได้มีสร้อยไม่ได้ใส่สร้อยก็ ยังเหงื่อตัวเองยังเป็นผดเป็นผื่นนะคะ เราต้องเข้าใจนะคะ ค่ะ ถ้าอากาศร้อนมากเราก็ถอดบ้างค่ะ แต่คุณแม่ไม่เคยถอดนะ ค่ะ ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันไม่เขียว สวยทนสวยนานค่ะ เป็นลายค่ะ ลายเม็ดแตงนะคะ ค่ะ เป็นทอง 18K ค่ะ ค่ะ 18K นะคะ ความยาว 24 นิ้วนะคะ ความยาว 24 นิ้วค่ะ มันจะมีสั้นค่ะ สั้น 18 นิ้วนะคะ ค่ะ ความยาว 24 นิ้วค่ะ ถ้าสั้นนี้ค่ะ 200 บาท ถ้ายาวนี้ค่ะ อยู่ที่ 400 บาทนะคะ ค่ะ สั้น 200 บาท ยาว 400 บาทนะคะ เขาเรียกว่า ทอง 18K ค่ะ ลายเม็ดแตงค่ะ ลายที่คุณแม่ใส่นี่แหละค่ะ ไม่เคยถอด ค่ะ ลูกค้าบางคนถามว่าคุณแม่เป็นคนขายเอง คุณแม่จะใส่วันละเส้นก็ได้ เราพูดความจริงค่ะ จะไม่ทำแบบนั้นนะคะ คือเราพูดคำจริงต่อกันค่ะ มีแต่คำจริงต่อกันนะคะ ค่ะ ไม่ใช่เราเด็กๆพอจะมาพูดแบบโกหกกันค่ะ ค่ะ เราพูดความจริงค่ะ คุณแม่ไม่เคยถอดค่ะ สวยทนสวยนานค่ะ คุณแม่ขายมา 15 ปีแล้วค่ะสร้อยพวกนี้นะคะ ค่ะ เป็นสร้อยอิตาลีค่ะ เขาเรียกจังหนึ่งเขาเอิ่นว่าทองอิตาลีค่ะ เป็นทอง TK ค่ะ เป็นทองเคอิตาลีนะคะ ค่ะ เป็นทอง 18K อิตาลีค่ะ ค่ะ ทองพวกนี้ค่ะ ไม่ใช่ที่ผิดอยู่ที่เมืองไทยนะคะ ค่ะ คุณแม่เจอคนที่ประเทศอิตาลีค่ะพ่อค้าอิตาลีนะคะ ค่ะ ขายมา 15 ปีแล้วค่ะ ถ้าของไม่ดีไม่คงทนถึง 15 ปีค่ะ ขายแค่ครั้งเดียวโยนทิ้งค่ะ อันนี้เขาเรียกว่าโซ่ฝรั่งนะคะ ความยาวอยู่ที่ 18 นิ้ว 24 นิ้วนะคะ อันนี้ 18 นิ้วนะคะ มันจะมี 18 นิ้วและ 20 นิ้วนะคะ18 นิ้วและ 24 นิ้วค่ะ ค่ะ24 นิ้วนี้400 บาทเหมือนเดิมค่ะแล้วก็18 นิ้วก็200 บาทเหมือนเดิมนะคะนี่ค่ะเป็นโซ่ฝรั่งค่ะ ค่ะโซ่ฝรั่งก็ขายดีค่ะโซ่ฝรั่งขั้นตุ่มนะคะขั้นตุ่มเม็ดมะยมค่ะ เขาจะใส่เม็ดมะยมทุกสร้อยทุกเส้นค่ะ ค่ะคือค่ะนิยมชมชอบนะคะการค้าการขายใส่ค้าใส่ขายก็ คือนิยมชมชอบค่ะไปไหนมาไหนมีแต่คนรักคนหลงนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าโซ่ฝรั่งขั้นตุ่มค่ะ นี่มันเหลื่อมค่ะเหลื่อมระยิบระยับเลยนะคะ เขาเรียกว่าทอง 18K ค่ะตัวนี้นะคะ ค่ะเป็นทอง 18K ค่ะเหมือนคุณแม่ใส่เห็นไหมมันจะเหลื่อมระยิบระยับเลยค่ะ ค่ะเป็นทองค่ะนี่เห็นไหมค่ะ สวยกว่าทองคำแท้ค่ะคุณแม่บอกนะคะตามที่สังเกตดูนะคะ ค่ะ ทอง 18K นะคะความยาว24 นิ้ว400 บาทนี่ค่ะ นี่ความยาว18 นิ้ว200 บาทนะคะอันนี้เขาเรียกว่าโซ่ฝรั่งนะคะ ค่ะโซ่ฝรั่ง อันนี้เขาเรียกว่า ป้องอ้อยค่ะป้องอ้อยขั้นตุ่มนะคะก็เหมือนกันค่ะถ้าความยาว24 นิ้ว สวมหัวได้ราคา400 บาทอันนี้ความยาว18 นิ้วนะคะป้องอ้อยขั้นตุ่มนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าป้องอ้อยขั้นตุ่มนะคะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่200 บาทเส้นสั้นนะคะเส้นยาวอยู่ที่400 บาทสวมหัวได้ค่ะ เป็นทอง 18K สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางสวยทนสวยนาน ไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันค่ะคุณแม่ใส่เนี่ยค่ะ
ไม่ดำไม่แดงไม่คัน
ค่ะทอง 18K นี้ค่ะคุณแม่ว่าจะชัวร์จะดีกว่าทอง 24K นะคะตามที่คุณแม่ขายมานะคะ
ไม่ดำไม่คันไม่แดง
ค่ะอันนี้ค่ะมีสั้นมียาวนะคะ อันนี้ เขาเรียกว่าโซ่คอตกรีดนะคะ มันมีโซ่ฝรั่งขั้นตุ่มนี่เขาโซ่คอตกรีดขั้นตุ่มค่ะมีสั้นมียาวค่ะ ถ้าสั้นอยู่ที่18 นิ้วราคา200 บาทถ้ายาวความยาว24 นิ้วสวมหัวได้ค่ะเขาเรียกว่าโซ่ค่ะไอโซ่คอตกรีดขั้นตุ่มค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ความยาว200 บาท ค่ะ200 บาทนี้ความยาว18 นิ้วสวมหัวไม่ได้แกะตะขอนะคะ ถ้าความยาว24 นิ้วสวมหัวได้ค่ะ อันนี้เขาเรียกว่า ค่ะโซ่คอตกรีดขั้นตุ่มนะคะ ค่ะเป็นโซ่คอตกรีดขั้นตุ่มค่ะ ค่ะภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์อีกครั้งหนึ่งค่ะ อันนี้ลายต่อไปนะคะ ค่ะเขาเรียกว่าเลดแบนขั้นตุ่มนะคะ ค่ะเลดแบนขั้นตุ่มเส้นสั้นหมดค่ะเดี๋ยวคุณแม่ก็สั่งมาเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ อันนี้เส้นเลดแบนขั้นตุ่มค่ะ ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางบางท่านไม่ชอบเส้นใหญ่ค่ะ ค่ะค่ะเห็นไหมจะเหลื่อมค่ะระยิบระยับเลยค่ะ ค่ะความยาว24นิ้วสวมหัวได้ค่ะเป็นทอง 18K ค่ะมาจากประเทศอิตาลีนะคะไม่ใช่ทองไทยนะคะ เขาเรียกว่าทองอิตาลีค่ะทอง 18K ค่ะ ค่ะบ้านเฮาพวกฉันเอิญทองเคก็เอิญค่ะเอิญทองอิตาลีก็เอิญค่ะเรียกทองอิตาลีก็เรียกนะคะเอิญภาษาลาวค่ะ ค่ะคุณแม่ใส่แต่เม็ดแตงไม่เคยถอดนะคะอันนี้ ค่ะเขาเรียกว่าเลดแบนขั้นตุ่มค่ะ มีสั้นอยู่ค่ะคุณแม่สั่งมาอยู่นะคะ ค่ะตัวนี้ อันนี้ก็คือเป็นโซ่จิ๋วค่ะ โซ่จิ๋ว18นิ้วนะคะค่ะโซ่จิ๋วสวยมากค่ะขายดีนะคะ ลูกหลานนี่ชอบมากโซ่จิ๋วค่ะระยิบระยับเลยค่ะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ200บาทนะคะ ค่ะ200บาทค่ะ คุณแม่เก็บปลายทางก็เก็บถ้าเก็บปลายทางเพิ่มค่าส่ง ถ้าโอนเงินสดส่งฟรีนะคะ ค่ะตัวนี้เขาเรียกว่าโซ่จิ๋วค่ะ อันนี้ลายไข่ปลาค่ะ ค่ะลายไข่ปลานะคะ ค่ะลายไข่ปลามันจะมีไข่ใหญ่และไข่เล็กนะคะ ค่ะนี่ลายไข่ปลาค่ะราคาอยู่ที่200บาทนะคะความยาว18นิ้วค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะ ภาพไม่ชัดเจนภาพไม่คมชัดคุณแม่ส่งภาพนิ่งให้ดูทางไลน์ อีกครั้งหนึ่งนะคะ ค่ะนี่ค่ะเป็นค่ะลายไข่ปลาค่ะ นี่ลายไข่ปลาจะมีพวกนี้อยู่ค่ะ ค่ะนี่ลายไข่ปลานะคะ นี่ยาวค่ะ ยาวความยาว24นิ้วสวมหัวได้อันนี้สวมหัวไม่ได้18นิ้วนะคะ ค่ะมีค่ะมีลายไข่ปลา ค่ะมีลาย มีทุกลายค่ะนี่ก็ต่อไปค่ะ ค่ะอันนี้ก็แค่เรียกว่าลาย ค่ะลายดอกหมากนะคะอยู่ที่400บาทสวมหัวได้ค่ะทอง 18K สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางสวยทนสวยนานค่ะ ค่ะใส่พระห้อยพระค่ะห้อยพระห้อยหลวงปู่ก็เหมาะสมนะคะใส่ออกบุญออกงานก็เหมาะสมค่ะเดี๋ยวนี้ค่ะราคาทอง 50,000 กว่าแล้วค่ะ ค่ะใช้ทองเคกับคุณแม่ไปก่อนนะคะทอง 18K ค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางสวยทนสวยนานค่ะ ค่ะใช้ไปก่อนถูกรางวัลที่1ค่อยซื้อทอง 100% ค่ะราคา 50,000 กว่าค่ะใส่ทองค่ะใส่ทอง 18K กับแม่ลักไปก่อนนะคะค่ะใส่ทอง K ก่อนค่ะ อันนี้ค่ะนี่ลายผ่าหวายค่ะ ค่ะลายผ่าหวายก็ราคา400 บาทนะคะสวมหัวได้นะคะ ค่ะสวมหัวได้ความยาว24 นิ้วค่ะสวมหัวได้ค่ะ ค่ะไม่ลอกไม่ดำไม่แพ้ไม่คันไม่ขึ้นคันขึ้นเขียวนะคะ ค่ะถ้าอากาศร้อนมากมันอบอ้าวเราก็ถอดบ้างค่ะ แต่คุณแม่ไม่เคยถอดใส่ตลอดแต่คุณแม่ไม่ห้อยพระคุณแม่จะใส่แบบใส่ประดับค่ะ อันนี้ค่ะเขาเรียกว่าลายอันนี้ค่ะลายผ่าหวายนะคะนี่ก็400 บาทนะคะ ค่ะลายผ่าหวายก็400 บาทค่ะ คุณแม่ก็มีหลายลายนะคะ ค่ะนี่ค่ะมีเม็ดมะยมค่ะ อันนี้เม็ดมะยมนี่ก็เลดแบนขั้นตุ่มนะคะ ไม่ใช่แบนเลดแบนค่ะเลดแบนค่ะเลดแบนอันนี้เม็ดมะยมค่ะ เม็ดมะยมก็ความยาว24 นิ้วนะคะ สวมหัวได้นะคะความยาว24 นิ้วค่ะเม็ดมะยมนะคะ ค่ะก็มีเม็ดมะยมมี 18 นิ้วเหมือนกันค่ะแต่ของคุณแม่สั่งของอยู่ค่ะ สั่งมาได้ค่ะคุณแม่สั่งของอยู่ อันนี้ก็ค่ะ นี่ก็ลายเขาเรียกว่าลายนีนาค่ะ มีนานี้หนัก3 บาทนะคะอยู่ที่ราคา700 บาทค่ะ ถ้าคนไหนที่ ค่ะคอใหญ่คออ้วน ค่ะ ค่ะคุณแม่ให้แนะนำให้ใส่ลายมีนานะคะ ค่ะเพราะว่ามันจะความยาว26 นิ้วค่ะ ค่ะอยู่ที่700 บาทนะคะลายมีนานี่ค่ะ700 บาทนะคะ ค่ะนี่ลายค่ะลายดอกหมากก็ความยาวนี่ก็3 บาทความยาว26 นิ้วนะคะ ค่ะ3 บาทค่ะสวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะเป็นทอง 18K นะคะ อันนี้ค่ะเป็นลายโซ่ค่ะ นี่ก็2 บาทนี่ก็500นะคะ ลายโซ่นี่500 บาทค่ะ ค่ะเป็นทองเคนะคะ อันนี้ลายกระดูกงูค่ะอยู่ที่400 บาทนะคะลายกระดูกงูนะคะ ค่ะ400 บาทค่ะ ค่ะเวลางั้นมันสะท้อนแสงมันเหลื่อมค่ะมันสะท้อนแสงนะคะนี่ค่ะลายกระดูกงูจะกลมติ๊กเลยค่ะ ลายกระดูกงูนี่กลมค่ะราคาอยู่ที่400 บาทค่ะ คุณแม่ก็ต่อค่ะคุณแม่ต่อไปที่ทอง 24K นะคะ อันนี้ค่ะ 24K ค่ะ ค่ะราคา500 บาทนะคะ ค่ะนี่ลาย6เสาค่ะ ค่ะใส่ออกบุญออกงานค่ะช่วงนี้ทองค่ะทอง 100% นี่ค่ะ 50,000 กว่าแล้วค่ะทีนี้ใส่ทอง 24K ไปก่อนนะคะเราจะออกงานบุญงานบวชงานแต่งก็เหมาะสมค่ะ อันนี้ค่ะนิ่มมากค่ะเป็นลาย6เสานะคะ อันนี้อยู่ที่3 บาทค่ะลายอัน 24K ค่ะ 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 24K นะคะอันนี้อยู่ที่3 บาทค่ะ อยู่ที่600นะคะ ค่ะ600 บาทค่ะอันนี้500 บาทนะคะ อันนี้6เสาอันนี้4เสาค่ะ ค่ะเวลาลูกค้าบอกมาชี้แจงให้ชัดเจนนะคะ อันนี้อยู่ที่1 บาท4เสานะคะ ค่ะอยู่ที่400 บาทนะคะ ไอ้430คุณแม่พูดผิดมันจะแพงกว่าทอง20ทอง 18K อยู่30 บาทค่ะ430 บาทค่ะความยาวอยู่ที่24 นิ้วนะคะ นี่ค่ะ4เสาค่ะความยาวอยู่ที่20หนัก1 บาทค่ะ ความยาวอยู่ที่24 นิ้วค่ะสวมหัวได้ค่ะอันนี้440 บาทนะคะ ค่ะ ค่ะมันจะมีอยู่ที่1 บาทค่ะนี่ค่ะคุณแม่บรรยายไปแล้วนะคะ ค่ะพวก 24K ค่ะ ต่อเลยค่ะ 24K อันนี้ลายผ่าหวายค่ะ ค่ะลายผ่าหวายอยู่ที่430 บาทมันจะแพงกว่า ไอ้ทอง 18K อยู่30 บาทค่ะตามที่ซื้อมานะคะ ค่ะอันนี้ค่ะอยู่ที่430 บาทค่ะ ความยาว24 นิ้วนะคะ ค่ะลายผ่าหวายค่ะ ค่ะถูกรางวัลที่1ค่อยซื้อทอง 100% ค่ะใส่ทอง 24K กับคุณแม่ไปก่อนนะคะ ออกบุญออกงานบุญบวชบุญแต่งขึ้นบ้านใหม่ก็เสริมบารมีเสริมมงคลให้กับตัวเองนะคะ ค่ะสั่งทอง 24K กับคุณแม่ก็ได้ค่ะ อันนี้อยู่ที่250 บาทนะคะ ค่ะเป็นลายค่ะ ลายผ้าหวายค่ะ ค่ะลายผ้าหวายนะคะ ค่ะ20 นิ้วค่ะ อันนี้ราคาอยู่ที่250 บาทนะคะ ค่ะความยาว20 นิ้วค่ะ250 บาทค่ะ ค่ะทอง 24K นะคะลายนี้เขาเรียกว่าลายผ่าหวายค่ะ ค่ะท่านจะสั่งแบบไหนก็โทรทักเข้ามาค่ะ ค่ะลายนี้ค่ะลาย ค่ะมันจะตัดลายค่ะเขาเรียกว่าลายทาโร่ค่ะ ค่ะนี่ก็อยู่ที่250 บาทนะคะ ค่ะ250 บาทนะคะลายทาโร่ค่ะ ค่ะนี่ก็ความยาว20 นิ้วค่ะลาย6เสานะคะนี่ก็250นะคะ ค่ะพวกราคา ไอ ราคาอ๋ออันนี้ สี่เสาค่ะ20 นิ้วค่ะ250 บาทนะคะ อันนี้6 เสาค่ะ ค่ะ6 เสาจะเส้นอ้วนกว่านิดหนึ่งนะคะก็250 บาทเหมือนกันนะคะทอง 24K ค่ะ สวยไม่ส่างสวยไม่จืดจางค่ะไปขึ้นบ้านใหม่ค่ะประดับบารมีของเราขึ้นบ้านใหม่ไปงานบุญงานบวชงานแต่งนะคะ ค่ะทองมันแพงอยู่ช่วงนี้ค่ะใส่ทอง 24K กับคุณแม่ไปก่อนนะคะ ถูกรางวัลที่1ค่อยซื้อทอง 100% ค่ะ อันนี้ 24K 250 บาทนะคะ ค่ะถ้าเส้นสั้นค่ะ250 บาทค่ะ คุณแม่ลืมตัวนี้ค่ะ ค่ะลืมตัวที่ อันนี้ค่ะเขาเรียกว่า ค่ะลายอันนี้ค่ะ ค่ะเป็นทองลงยาค่ะ ค่ะความยาว20 นิ้วนะคะทองลงยาของคุณแม่มีตลอดค่ะ ตัวนี้แพงนะคะเส้นละ800 บาทนะคะ ค่ะมันแก่ลายค่ะเป็นทอง 18K นะคะแต่สวยมากเลยค่ะ ใส่ประดับค่ะออกสวยออกงานค่ะมันจะมีสร้อยข้อมือด้วยค่ะสร้อยข้อมือคู่กันค่ะสร้อยข้อมือก็200 บาทนะคะ ค่ะเป็นทองค่ะพวกนี้เป็นทอง 18K แต่เป็นลงยามันจะแกะลายค่ะทองพวกนี้ค่ะมันทำยากค่ะแกะลายนะคะ ค่ะคุณแม่มีหลายอย่างค่ะ ค่ะอันนี้เขาเรียกว่า ลงยาค่ะเป็น 18K ลงยานะคะใส่ประดับ ออกงานค่ะดูดีดูเด่นนะคะ อันนี้เขาเรียกว่า ค่ะเม็ดแตงค่ะ เม็ดแตงอันนี้หินนำโชคค่ะหินค่ะ ค่ะ 18K นะคะเขาเรียกว่านพเก้าเม็ดแตงค่ะราคาเส้นละ300 บาทนะคะ หินค่ะหินนำโชคและนพเก้าเม็ดแตงนะคะเป็นความยาว ค่ะความยาว24 นิ้วสวมหัวได้ค่ะ แต่คุณแม่ขายทั่วไปขายวางแผงค่ะคนแก่จะชอบมากค่ะ ท่านจะชอบลายท่านจะห้อยพระค่ะ300 บาทนะคะไม่ลอกไม่ดำไม่ขึ้นคันขึ้นเขียวค่ะไม่แพ้ไม่คันนะคะ ถ้าช่วงนี้อากาศมันร้อนมากมันอบมันอ้าวค่ะมันเข้าฤดูร้อนแล้วค่ะเดือนเมษาเดือนพฤษภาเนี่ยค่ะยิ่งวันไหนฝนตกอบอ้าวมากก็ เราก็ถอดบ้างค่ะ ค่ะแต่คุณแม่ไม่เคยถอดนะคุณแม่ต่อนะคะ อันนี้คุณแม่ลดราคาค่ะปกติอยู่ที่400 บาทนะคะคุณแม่ขาย200นะคะ ค่ะคุณแม่ขาย200ค่ะเป็นทอง 18K นะคะ ค่ะเป็นเลสแขนค่ะ ค่ะเลสแขนตัดลายค่ะ ค่ะความยาวจะอยู่ เส้นอวบนะคะแขนคุณแม่ใส่ได้นะคะคุณแม่อวบนี่ค่ะคุณแม่ใส่ลายตัดก้นหอยไม่เคยถอดค่ะ อันนี้อยู่ที่200บาทนะคะเลทแขนตัดลายนะคะ ค่ะ200บาทค่ะ คุณแม่ต่อสายแขนเลยนะคะสร้อยข้อมือค่ะ อันนี้ก็200บาทนะคะเลทแขนนะคะตอนนี้เส้นไม่ใหญ่นะคะนี่ก็200บาทตัวใหญ่คุณแม่มันเหลือไม่กี่เส้นคุณแม่ลดราคาลงมาแล้วค่ะ พวกเส้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็200บาทนะเลทแขนนะคะสวยนะคะ ค่ะเป็นทอง 18K ค่ะทอง 24K สร้อยข้อมือยังไม่มีมานะคะยังไม่เห็นเท่าแก่ส่งมาเสนอนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่200บาทนะคะเลทแขนนะคะ ค่ะเป็นความยาว ประมาณ18 19 17 18นี่แหละค่ะ อันนี้เหมือนคุณแม่ใส่เนี่ยค่ะนี่ตัวคุณแม่ใส่เนี่ยค่ะก้นหอยค่ะเป็นสร้อยข้อมือก้นหอยนะคะ
ฉันจิ้มกันนะคน
ถ้าก้นหอยนี่จะแพงหน่อยนะคะ200บาทนะคะเพราะว่าก็ตัดลายค่ะ อันนี้ค่ะสร้อยข้อมือค่ะ ค่ะเป็นสร้อยข้อมือตัดลายนะคะสร้อยข้อมือก้นหอยตัดลายค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าทองไอ้ก้นหอยค่ะสร้อยข้อมือก้นหอยแบบเรียบๆค่ะ ค่ะคุณแม่ก็ใส่แต่แบบเรียบๆนี่ค่ะคุณแม่ไม่เคยถอดนะคะ หลายเดือนแล้วค่ะไม่เคยมีลอกมีดำมีคันมีเขียวนะคะ ค่ะนี่ค่ะเส้นละ200บาทนะคะสร้อยข้อมือค่ะสร้อยข้อมือตัด ค่ะสร้อยข้อมือตัดลายค่ะ ค่ะนี่ก็สร้อยข้อมือรูปหัวใจนะคะเป็นลงยาค่ะ สร้อยข้อมือรูปหัวใจลงยานะคะ ค่ะนี่ก็เส้นละ200บาทนะคะคุณแม่ลดราคา ค่ะเพราะว่าขายแบบ อันเงียบค่ะทุกวันนี้ขายของเงียบมากเลยค่ะ ค่ะขายเท่ากับราคาส่งนะคะนี่ก็200บาทค่ะ ค่ะนี่ก็สร้อยข้อมือนะคะถอดได้นะคะเส้นยาวค่ะเส้นยาวเส้นสั้นถอดได้ค่ะ คนไหนที่ตัวไอคนไหนที่แขนอวบหน่อยคุณแม่แนะนำให้เป็นตัวนี้ค่ะเส้นละ200บาทนะคะ ถ้าเงินโอนส่งฟรีค่ะถ้าเงินเก็บปลายทาง จะเพิ่มราคานะคะเพราะว่า เขาเก็บปลายทางเขาจะเรียกเก็บกับพนักงานเรียกเก็บเองนะคะไม่ใช่คุณแม่เก็บนะคะ อันนี้เขาเรียกว่าเต่านำโชคค่ะเต่านำโชคก็เส้นละ200บาทนะคะ ค่ะสร้อยเต่าค่ะ ค่ะเขาเรียกว่าเต่านำโชคค่ะ ค่ะใส่ค่ะ ค้าขายดีมีกำไรนะคะค่ะค่ะเสริมบารมีเสริมมงคลนะคะ ค่ะสร้อยข้อมือเต่านำโชคค่ะ ค่ะอันนี้เป็นลงยาไอเป็นไอค่ะเป็น สามกษัตริย์นะคะ ค่ะสามกษัตริย์เส้นใหญ่ค่ะ คนนิ้วมืออวบนะคะนิ้วมืออวบเท่ากับคุณแม่นะคะ คุณแม่ก็อวบหน่อยนะคะน้ำหนักคุณแม่ก็60กว่าค่ะ ค่ะมันจะพอดีค่ะสวยค่ะอันนี้300 บาทนะคะมันสามกษัตริย์ค่ะอันนี้300 บาทค่ะ ค่ะอันนี้ก็200 บาทค่ะอันนี้ก็สวยนะคะ ค่ะเป็นสร้อยข้อมือนะคะ ค่ะอันนี้ก็สวยค่ะสร้อยข้อมือค่ะ อันนี้ก็200 บาทค่ะ ค่ะถ้าอันนี้ก็แคปหน้าจอส่งมาก็ได้ค่ะ บอกว่า เขาจะเรียกว่าอันนี้ค่ะ เรียกว่าโซ่ค่ะโซ่ตัดลายค่ะ หน้าพลอยขาวค่ะตัดลายพลอยขาวนะคะโซ่ตัดลายพลอยขาวนะคะ เส้นใหญ่นะคะ อันนี้ก็สวยนะคะโซ่ตัดลายพลอยขาวก็ราคา200 บาทเหมือนกันนะคะ ค่ะคุณแม่มีสร้อยข้อมือหลายแบบค่ะ ค่ะแต่ว่าถ้าพูดไปนานคลิปก็ตัดนะคะเพราะว่าคลิปยาวมันจะตัดนะคะเวลาถ่ายคลิปค่ะ ค่ะนี่ก็ราคา200 บาทค่ะสวยแบบเรียบๆค่ะ ต่อกำไลเลยค่ะ ค่ะกำไลเกี้ยงก็มีไซส์60มีไซส์57เหมือนเดิมนะคะกำไลเกี้ยงวงละ200เหมือนเดิมนะคะ ค่ะค้าขายดีมีกำไรใส่กำไรนะคะ ค่ะราคาอยู่ที่ ค่ะ วงละ200 บาทนะคะกำไลเกี้ยงนะคะเป็นกำไลทอง 18K นะคะ ค่ะกำไลเกี้ยงค่ะ อันนี้นพเก้าค่ะ ค่ะอันนี้นพเก้านะคะ นพเก้านี่ค่ะอยู่ที่250 บาทถ้าคู่หนึ่ง500นะคะ อันนี้นินดำค่ะ ค่ะไม่ใช่นพเก้าค่ะแต่เป็นนินดำนะคะเวลากดก็กดแบบเหมือนเดิมนั่นแหละค่ะ ค่ะกดแบบนี้ค่ะแล้วก็บีบแบบนี้ค่ะ อันนี้นพเก้าค่ะ อันนี้นินดำค่ะ ค่ะนพเก้าและนินดำท่านจะเลือกตัวไหนคะ ค่ะเป็นทอง 18K ค่ะตัวพวกนี้ค่ะทอง 18K ค่ะ อันนี้ก็เป็นเขียวค่ะเขียวอ่อนนะคะ ค่ะอันนี้ก็ ทับทิมค่ะสวยมากค่ะเหมือน กดเหมือนกันนะคะค่ะ ค่ะไม่ใช่สอดแบบนี้นะคะต้องกดออกแบบนี้ค่ะใส่แขนมันก็พอดีค่ะ นี่ก็อยู่ที่250นะคะ คู่หนึ่ง500 บาทค่ะ อันนี้ค่ะ ค่ะ สวยค่ะสวยค่ะ อันนี้เขียวค่ะเขียวอ่อนนะคะ ค่ะเขียวอ่อนเขียวขี้ม้าสวยมากนะคะออกสีเขียวหยกคล้ายๆเขียวหยกค่ะ ค่ะสวยก็เหมือนเดิมค่ะกดเหมือนเดิมนะคะกำไลค่ะ ค่ะใส่ประดับบารมีค่ะใส่ประดับบารมีค่ะออกบุญออกงานค่ะ ค่ะนี่ก็นพเก้าค่ะอันนี้ก็200 บาทเหมือนเดิมนะคะ ถ้าพวกนพเก้านี่จะ25ค่ะ นพเก้าพวกนี้จะอยู่ที่25นะคะ ค่ะพวกนพเก้าอยู่ที่25ค่ะแล้วก็ ค่ะ นี่ก็สวยค่ะชมพูนะก็สวยค่ะ สวยมากค่ะพวก25ค่ะ พวกนี้จะอยู่ที่ราคา200 บาทนะคะ นพเก้าตัวนี้ก็อยู่ที่25นะคะ ค่ะนี่ก็นพเก้าแถวเดียวอยู่ที่25ค่ะ ค่ะเวลาใส่ก็ ใส่อย่างนี้ค่ะ ค่ะ ค่ะนพเก้านี่ก็พวก25นะคะ อันนี้นพเก้าใบไม้ก็เหมือนเดิมนั่นแหละค่ะนี่ก็25ค่ะใส่ออกบุญออกงานก็สวยเลิศหรูดูเด่นนะคะ ค่ะประดับบารมีค่ะนพเก้าใบไม้ค่ะ อันนี้นพเก้าก้างปลาค่ะ ค่ะคุณแม่ก็เคยเสนอไปหลายครั้งแล้วค่ะ ค่ะก็สวยค่ะ อันนี้นพเก้านี้อยู่ที่200 บาทนะคะ ค่ะถ้าจะเอานพเก้า200ก็บอกว่านพเก้า200นะคะ ค่ะนี่ก็นพเก้านี่ค่ะ200นี่ก็200 บาทค่ะ ค่ะราคาวงหนึ่ง200 บาทค่ะเหมือนเดิมนะคะ กดแบบนี้ค่ะเวลาใส่นะคะแล้วก็ ป๊อกแบบนี้ค่ะ ค่ะกดมือข้างขวากดออกค่ะรอยต่อน็อตอย่ากดนะคะ ถ้ารอยต่อน็อตอย่ากดค่ะกดรอยต่อเรียบค่ะ ค่ะกดเรากดหาค่ะถ้าเรากดบ่อยมันนิ่มค่ะมันจะเวลาค่ะมันจะ งมเข้าข้างในแบบนี้ค่ะค่ะมันจะงับเข้าข้างในแบบนี้ค่ะ เราก็เอามือดีดออกแบบนี้ค่ะดีดให้วงค่ะดีดให้มันให้วงมันพอดีกันนะคะ ค่ะลูกค้าเคยซื้อไปบอกว่ามันเสียมันไม่เสียค่ะเพราะว่าเขากดบ่อยแล้วก็มันจะนิ่มค่ะมันจะ ค่ะมันจะงมเข้าข้างในแบบนี้ค่ะ ค่ะตัวนี้ก็ราคาอยู่ที่200 บาทนะคะนพเก้าพวกนี้นะคะ ค่ะคุณแม่มีสร้อยมีแหวนเยอะอยู่ค่ะพวกกำไลพวกสร้อยพวกแหวนนะคะ ค่ะตุ้มหูก็เยอะค่ะนี่ค่ะตุ้มหูค่ะตุ้มหูก็150 บาทค่ะ ค่ะต่างหูนะคะ ค่ะแหวนไม่เสนอค่ะแหวนมีหลายแบบค่ะ ถ้าบอกนี่ก็นี่ค่ะสวยค่ะ อันนี้ก็150 บาทนะคะต่างหูนะคะ ค่ะสวยแบบเรียบๆค่ะค่ะไม่มีพลอยค่ะ ค่ะนี่ก็150 บาทค่ะสวยค่ะ มีหยดน้ำค่ะ ค่ะมีหลายแบบค่ะถ้าแบบเสียบติดเสียบแบบนี้คุณแม่ขาย70 บาทค่ะ ค่ะแบบเสียบติดนะคะ70 บาทค่ะ ค่ะแบบห่วงแบบนี้ก็150 บาทค่ะ ค่ะต่างหูค่ะแบบห่วงนะคะคู่ละ150 บาทค่ะ ค่ะมีหลายแบบมากค่ะ นี่ก็150 บาทนะคะ ค่ะให้แคปหน้าจอมาค่ะถ้าพวกต่างหูนะคะ ค่ะถ้าบอกว่าจัดหน้าพลอยมาค่ะบอกว่าให้จัดถ้าบอกให้จัดก็จัดหน้าบอกจัดหน้าพลอยก็ได้ค่ะ บอกว่าให้จัดหน้าพลอยแล้วก็จัดแบบเรียบค่ะไม่เอาหน้าพลอยให้เอาแบบเรียบ นี่ก็ไม่ใหญ่นะคะ นี่ไม่ใหญ่ค่ะวงไม่ใหญ่นะคะ ค่ะนี่ก็อยู่ที่ ค่ะ150 บาทค่ะต่างหูก็มีหลายมีเยอะค่ะ ค่ะมีเยอะค่ะมี150 บาทบอกว่าคุณแม่รักจัดให้ด้วยค่ะไม่ชอบใหญ่ค่ะ ค่ะเอาวงเล็กๆค่ะจัดแบบว่าวงเล็กๆนะคะ ค่ะมีค่ะมีหลายแบบค่ะ ค่ะมีหลายแบบนะคะ นี่ก็สวยค่ะมีหลายแบบมากค่ะ ค่ะแบบว่าไม่ใช่ไม่เอาหน้าพลอยก็ได้ค่ะแบบว่าให้เอาแบบเรียบๆถ้าบอกมาถ้าอยากได้ต่างหูนะคะ ค่ะคุณแม่ก็มีงานมีหลายอย่างค่ะแต่เสนออ๋อคาเทียค่ะคาเทียตะปูกำไลคาเทียนะคะ ค่ะนี่ก็วงละ200 บาทนะคะ คาเทียค่ะกำไลตะปูค่ะเขาเรียกว่าคาเทียค่ะ มีนะคะ200 บาทนะคะ ค่ะกำไลค่ะเวลาใส่ก็กดเหมือนอย่างนี้ค่ะกดเหมือนนี้ค่ะกดตรงที่ปลายแหลมๆของนี่ค่ะ กดซึ่งที่หัวตะปูนี่ค่ะ ค่ะกดตรงที่มันเป็นล็อกล็อกล็อกนี่ค่ะกดออกแบบนี้ค่ะ ค่ะนี่กำไลคาเทียก็มีนะคะ ท้ายนี้ค่ะคุณแม่ขอขอบคุณพี่น้องชาวไทยที่ให้กำลังใจคุณแม่มาตลอดนะคะ ค่ะบุญรักษาพระคุ้มครองสิ่งศักดิ์สิทธิ์ปกป้องทุกท่านค่ะ